เวลาที่ความรักของคุณจืดจางนะครับ แต่คุณรู้สึกว่ายังไงก็เป็นเขา เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่ามันต้องคิดยังไง สวัสดีครับ ผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับ ผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของผู้ชายสำหรับใครที่ต้องการปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์วิดีโอคอลหรือมาเจอตัวสามารถติดต่อได้มาทางไลน์นี้นะครับ เอาละครับ เรามาดูซิฮะว่าไอ้ seven year itch ที่เขาบอกว่า เจ็ด ปีแล้วความรักจะจืดจางเนี่ยมันเป็นยังไง ปัญหาคือ you เอาแต่ใจตัวเองมาหลายปี you ต้องเปลี่ยนเว้ย you ขอคุยมาเปิดใจก็บังคับอะถูกไหมแล้วสองอาทิตย์ที่แล้วยังไงนะเขาขอเจอแล้วพอเราไปเจอแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะไม่หมายถึงครั้งที่สองเนี่ยบรรยากาศมันเป็นยังไงแล้วครั้งเมื่อวานอะ you ทำอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วเว้ยคนเดิมจบแล้วแต่ยังมีหวังนะไม่ใช่ไม่มีเพราะเขาอยากคบมากกว่าอยากเลิกนั่นเป็นสัญญาณที่ดีก็ใช่สิเพราะ you เป็นคนเดิมไงเขาอยากคบต่อถ้า you ไม่เป็นคนเก่านี่คือประโยคเต็มและจริงๆลึกๆเขาก็หวังนะแบบไอ้ห่าเอ้ยวันหนึ่งนะวันหนึ่งนะมันจะดีขึ้นแต่มันไม่เห็นมันไม่มีความหวังอ่ะเพราะพฤติกรรมเรามันเกิดซ้ำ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 บางทีนะเราคิดแบบเราไม่เห็นทำอะไรเลยทำอะไรนิดเดียวเองแต่นิดเดียวของเราวันนี้มันรวมกับที่ผ่านมาด้วยไงซึ่งแบบมันต้องตัดออกครับเราจะเอามันไปไม่ได้อีกแล้วในการที่เราจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสุขภาพหรือเรื่องความรักเราจำเป็นที่จะต้องยอมสูญเสียตัวตนคนเดิมของเราไปเพื่อสิ่งใหม่ที่เราจะได้มา you กินเหมือนเดิม you ก็มีมีทางหุ่นดี you ชอบน้ำตาล you ชอบขนมเรารักขนมมากแต่เราอยากหุ่น slender เป็นไปไม่ได้ you ต้องทิ้งขนมเพื่อหุ่น you ต้องทิ้งอารมณ์เดิมเพื่อความรักมันต้องทิ้งอะไรมันไม่มีทางที่จะโอบกอดทุกอย่างแล้วลากกันไปเป็นไปไม่ได้ที่เขาบอกว่า seven year itch มีจริงนะแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกนะแปลว่าเลิกกับคนเก่าเพราะคนใหม่ต้องเกิดขึ้นจิ๊บเชื่อว่า you มีโหมดที่เป็น positive ได้ครับ you หน้าตา you น่ารัก you สามารถอยู่โหมดน่ารักได้ you ต้องใช้กับเขาให้เยอะเพราะเขาต้องการเพราะว่า you คบมาเจ็ดปีแม่งเหมือนเติบโตมาด้วยกันน่ะถูกไหมพอมันเติบโตมาด้วยกันแล้วถ้าเขาแบบตามใจเรามาตลอดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราลืมมองไปคือความรู้สึกที่เขามองถึงอนาคตเขาจะคิดว่าโอ้นี่แม่งก็เจ็ดปีแล้วอะถ้าเราจะต้องอยู่แบบนี้อีกต่อไปอะมันคงจะไม่ไหวแต่ก็อยากอยู่เพราะว่าเส้นทางที่เดินกันมาเจ็ดปีมันไม่ใช่น้อยไงเข้าใจไหมแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเจ็ดปีแล้วมันไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นแปลว่าชีวิตต่อหลังจากเจ็ดปีมันก็คงจะประมาณนี้คราวนี้ความตั้งใจของเขาต้องการจะคบต่อมันก็เป็นความหวังที่ดีแต่เราจะต้องรู้ตัวและมีสติตลอดเวลาว่าคบต่อมันจะต้องคบแบบไหน you ไม่สามารถโชว์ความ negative ได้เลยครับ negative แปลว่างอน negative แปลว่าเรียกร้องความสนใจ negative แปลว่าเอาแต่ใจตัวเอง negative แปลว่าไม่แคร์ความรู้สึกไม่เห็นเขาสำคัญ negative แปลว่าเป็นผู้ฟังที่ไม่ดีอะไรต่างๆนานาสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แล้วบางคนก็บอกโอ้ยโค้ชมันยากมากเลยนะทำงั้นคำตอบคือมันต้องยากสิครับเพราะ you โตแล้วเราไม่สามารถเป็นคนเดิมจนแก่แล้วหวังจะมีความสุขหรือชีวิตที่ดีได้เป็นไปไม่ได้ให้มองเขาใหม่นะเวลาเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้หรืออะไรก็ตามให้มองเขาว่าแม่งทนกูมาเจ็ดปีแปลว่ามันรักเรามากเขาควรจะได้รับรางวัลของความรักที่เขามีมาให้เราตลอดคือความ น่ารักการดูแลที่ดี ผู้ชายไม่ได้ต้องการตังค์นะอยู่ แค่ต้องการแบบคนที่อยู่ข้างๆ ที่เวลาอึดอัดมีอะไรเล่าให้ฟัง เป็นผู้ฟังที่ดี ต้องการคนดูแล แสดงความรักเล็กๆน้อยๆเราก็รู้สึกพอใจแล้วไม่ได้ขออะไรมากมายเอางี้เดี๋ยวจะโชว์วิธีการ coaching ที่ถูกต้องให้ you ดูนะ สมมุติว่าเขาถาม you แค่กินข้าวยังกลับบ้านกี่โมงเหนื่อยไหมพอไหมฮะทั้งชาติ you ก็ต้องชวนดิว่าเวลา you เมาส์กับเพื่อน you มีเรื่องเมาส์ได้ทุกวันน่ะ you นั่งอ่าน Facebook ทุกวันเนี่ยมันมีแต่เรื่องที่แบบสามารถสร้างเป็นบทสนทนาได้อะ you ลองคิดดูดิถ้าเกิดใครก็ตามที่ชีวิตมีการทำงานกลับบ้าน แล้วก็นอนแล้วก็ทำงานกลับบ้านนอน แล้วแฟนแม่งถามว่าวันนี้กินอะไรอยู่ตลอดทุกวัน you คิดว่าชีวิตมันจะมีสีสันไหมล่ะขนาดขนาดที่ผ่านมา you ถามแค่นั้นเขายังอยู่เลยถ้าเราใส่อะไรที่มันน่ารักใส่อะไรที่มันน่าสนใจ หรืออันนี้สำคัญมากนะ you รู้ไหมตอนนี้เขาอินเรื่องอะไรอยู่ เห็นยัง ซึ่งเขามีแน่ ๆ อยู่เพราะเขาเป็นมนุษย์เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะ blank แบบวันๆทำงานทำงานนะชีวิตของคนเราโอตอนนี้เขากำลังสนใจเรื่องอะไรอยู่โอตอนนี้อ่าอะไรนะ Clubhouse มี speaker มีใครมาพูดบ้างอะไรเขามีเว้ยแต่หน้าที่เราเราต้องรู้ด้วยเพราะเราเป็นแฟนอะถามว่าทำไมต้องรู้เพื่อให้มันเกิดการมาถกกัน หรือผู้ชายคนนี้ชอบสอนเรื่องอะไร เขาชอบโม้เรื่องอะไร เขาภูมิใจในเรื่องอะไร เยอะแยะไปหมดเลยที่เราสามารถหามาสร้างบทสนทนาถูกไหมเขาอยากจะไปไหน แต่เขายังไม่กล้าไปหรือเขายังไม่กล้าทำเราอาสาไปสร้างประสบการณ์ใหม่ด้วยกัน นั่นคือสิ่งที่ you จำเป็นนะ เพราะตอนนี้มันห่อเหี่ยวเหลือเกินแล้วอะคือมันต้องมีอะไรนอกจากงานที่ทำการ connect กันระหว่างคนสองคนเนี่ยจริงๆเนี่ย you ต้องการการ connect เนื่องจากวันนี้ you ยังไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ยอินกับเรื่องอะไร แปลว่า connection ของ you มันเริ่มไม่มีคุณภาพอะครับคราวนี้ไอ้เรื่องการ connect ในเชิงของคุยกันอะก็เรื่องหนึ่งในเรื่องของความรู้สึกที่สองคนรู้สึกว่าใกล้ชิดกันก็อีกเรื่องหนึ่ง imagine ดิไปต่างจังหวัดหรือไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่เราไม่เคยทำกันมาก่อน เราจะเห็นมุมมองใหม่ของคนรักเราว่ามันเออมันก็เป็นอย่างนี้ได้เว้ยอะไรเงี้ยเขาก็ต้องการเห็นของเราเหมือนกัน มันก็เป็นการไปสร้าง connection ใหม่ในที่ใหม่ๆ ของคนสองคนที่ไม่เคยไปมาก่อนก็ต้องมี แต่ตอนนี้เอาคุยกันให้ได้ก่อนทีละ step ในการเจอครั้งต่อไปถ้าเป็นไปได้นะ มันคือการไปเจอกันเพื่อหัวเราะ เจอกันเพื่อเมาส์เจอกันเพื่อเล่นกัน ไม่ใช่เจอกันเพื่อเคลียร์อีกแล้ว เพราะตอนนี้ปัญหาของ you เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่เคลียร์แต่ปัญหาของ you คือเรื่องของความรู้สึกที่คนสองคนมีต่อกัน เพราะฉะนั้นถ้าความรู้สึกที่คนสองคนมีต่อกัน มันเป็นปัญหา แต่เราดันไปพยายามจะเคลียร์ซึ่งตรงนี้สำคัญกว่า แล้วการจะเคลียร์ความรู้สึกของคนสองคนไม่ใช่มาบอกว่าเราจะรักกันใหม่ เราจะเริ่มกันใหม่นะเปล่านะทำให้เขาเห็นเลยว่าถ้าเกิดคบกับเราต่อไปหรือถ้าเจอหน้าเราต่อไปเนี้ยความรู้สึกที่เขาจะมีเป็นยังไง พอ get ไหมเพราะฉะนั้นความรู้สึกที่มันจะรอดที่สุดก็คือเสียงหัวเราะรอยยิ้มเล่นกันเมาส์สนุกสนานไปโดยที่แบบเบาอ่ะเข้าใจคำว่าเบาใช่ไหมเหมือนคนสองคนเวลาเราดำเนินชีวิตนะฮะเราเจอการทำงานที่หนักเจอความเครียดเศรษฐกิจอะไรก็ไม่รู้ปัญหาเต็มไปหมดเลยแต่เมื่อคนสองคนมาเจอกันมันจะต้องเหมือนกับหลุมหลบภัยที่เราอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วมันเป็นที่ชาร์จแบตแล้วเมื่อแบตเต็มเราก็จะออกไปลุยกับชีวิตต่อคราวนี้ลองคิดภาพว่าถ้าเราต้องลุยกับชีวิตแต่พอมาอยู่กันสองคนแล้วแม่งโดนดูดพลังอีกอะแล้วมันจะมีทำไมไม่มีดีกว่าถ้าอย่างนั้นถูกไหมแค่นั้นเอง คุณเอสเตอร์พาเรลนะฮะนักเขียนที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งซึ่งผมติดตามงานของเธอเคยกล่าวไว้ว่าโดยธรรมชาติของคนเราฮะจะมีความสัมพันธ์ในชีวิตประมาณ สองถึงสาม แต่มีคนสองประเภทคือคนแรก สองสาม ความสัมพันธ์นั้นเปลี่ยนกับอีกคนแต่อีกประเภทหนึ่งคือมี สองสาม ความสัมพันธ์กับคนคนเดียวเพียงใช้ดวงตาของคุณมองเขาในอีกมุมมองหนึ่งถึงจะสำเร็จนะครับสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะแก้ไขปัญหาประเภทนี้ต้องการให้ความรักมันกลับมาสดชื่นเบิกบานอีกครั้งเรามีคอร์สที่คุณสามารถเรียนผ่าน Facebook ง่ายๆเรียนที่บ้านได้เลยเพียงติดต่อนะฮะมาทางไลน์นี้ เพื่อสอบถามแอดมินทีมโค้ชของผมว่าคุณเหมาะกับคอร์สไหนแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมก็เพียงติดต่อมาทางไลน์นี้แล้วพิมพ์คำถามเบื้องต้นเราจะตอบให้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายครับอยากจะบอกให้คุณสุภาพสตรีที่ได้ดูคลิปนี้สบายใจถ้ามีปัญหาเรื่องผู้ชายไม่ต้องห่วงเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม get ป่ะ